ครับสวัสดีครับผมทัศน์ หันสุนิครูฝึกขับขี่ปลอดภัยของศูนย์บริการ HONDA RAJAMOTOR KHONKAEN วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของระบบ Brake Hold นะครับระบบ Brake Hold เนี่ยจะเป็นระบบช่วยแรงในการเบรก นะครับช่วยยืดระยะหรือเวลาในการเบรกหลังจากผู้ขับขี่เหยียบเป็นเบรกแล้ว Brake Hold จะทำงานต่อเนื่องให้ประมาณสัก10 นาที ถ้า 10 นาทีรถยนต์ยังไม่เคลื่อนที่ ระบบเบรกมือไฟฟ้าจะเข้าทำงานแทนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะไปดูที่ตัวรถกันก่อนเลยนะครับเราเข้าไปที่ตัวรถนะครับเพราะหลังจากเข้าไปที่ตัวรถแล้วอันดับแรกเพื่อความปลอดภัยเลย กดล็อกก่อนครับ เพื่อป้องกันนะครับแล้วก็เราก็จะมาจัดท่านั่งกันนะครับหลังจากจัดท่านั่งเสร็จปุ๊บ คาด belt เลยครับ เพื่อ ใช้งานระบบ Brake Hold เราจะกดที่แป้นสวิตช์ Brake Hold เลยครับ แล้วจะมีสัญลักษณ์รูป Brake Hold โชว์ขึ้นที่แผงหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ
ระบบ Brake Hold พร้อมที่จะทำงานแล้วหลังจากนั้นผู้ขับขี่ก็สามารถที่จะเหยียบแป้นคันเร่งเคลื่อนที่ตัวรถได้เลยนะครับ จนกว่าจะไปถึงตำแหน่งของที่ให้จอดหรือไฟแดงนะครับพอเราเหยียบแป้นเบรกปุ๊บ สัญลักษณ์รูป Brake Hold โชว์ว่าเขาทำงานผู้ขับขี่สามารถที่จะยกเท้าออกจากแป้นเบรกได้เลย เพราะว่าในช่วงจังหวะนั้นก็คือ Brake Hold เขายังช่วยเราเบรกอยู่ นะครับ เมื่อสัญลักษณ์ไฟเขียวโชว์ขึ้นเนี่ยเราก็เหยียบแป้นคันเร่งพอเหยียบแป้นคันเร่งแล้วระบบ Brake Hold จะ หยุดการทำงานทันทีรถก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้ เป็นปกติเลยนะครับ
ครับระบบเบรกเป็นระบบที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยก่อนที่ลูกค้าจะเบรกทุกครั้งนะครับส่องกระจกที่หลังด้วยมีรถตามมาไหมเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ Brake Hold เนี่ย ถ้าเกิดขึ้นที่แผงหน้าปัดโดยที่ลูกค้าหรือผู้ขับขี่นะครับไม่ได้กดที่สวิตช์นะครับ ไม่ต้องตกใจครับเป็นระบบช่วยแรงเบรกนะครับ ช่วยเราเบรกให้มีประสิทธิภาพนะครับอย่างเช่นติดไฟแดงอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะช่วยเบรกลูกค้าสามารถที่กดปิดเปิดได้เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ นึกถึง Honda นึกถึงราชามอเตอร์ขอนแก่นครับ